สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พบกับช่อง armtou Channel อีกแล้วนะสำหรับวันนี้นะครับตัวจะมารีวิวนะครับเป็นน้ำ vit c นะครับเป็นน้ำวิตามินซีที่เป็นรสมะนาวนะครับที่มีขายใน 7-eleven นะครับซึ่งตอนนี้ตัวก็ซื้อมาทั้งหมดสี่ยี่ห้อนะครับเป็นรสมะนาวทั้งสี่ยี่ห้อเลยนะครับก็มา ลองชิมรีวิวกันเลยนะครับมาเริ่มกันเลยนะครับนี่นะครับยี่ห้อแรกนะครับเป็นยี่ห้อ Cvit นะครับตัวนี้เนี่ยเป็นรสเลมอนนะครับเป็นเครื่องดื่มวิตามินซีนะครับเขาบอกว่า เป็นวิตามินซีเทียบเท่ากับเลมอนสดหก ผลด้วยกันนะครับตัวนี้เนี่ย Cvit เนี่ยอยู่ที่ราคาสิบหกบาทนะครับเดี๋ยวเรามาชิมกันเลยดีกว่า อืม ตัวนี้เหมือนเหมือนกินน้ำมะนาวเลยนะครับ รสชาติเปรี้ยว แล้วก็อมหวานเล็กๆนะครับเหมือนน้ำมะนาวเลยแล้วก็ อร่อยมากนะครับกินง่าย กินกับ เวลากินแบบว่าเย็นๆนะครับสดชื่นมากเลยนะครับ ตัวนี้อร่อยนะครับอร่อยมากๆเดี๋ยวเรามาลองกินรสตัวอื่นก่อนนะครับว่า จะแตกต่างอะไรกันยังไงตัวนี้ถือว่าผ่านนะครับให้ไปเลยครับ ตอนนี้ตัวนี้อันดับหนึ่งเพราะว่าตัวแรก With a Day นะครับ With a Day Lemon นะครับเป็นน้ำมะนาวเหมือนกันตัวนี้เนี่ย นำเข้าจาก ยู เค นะครับ อ๋อตัวนี้เป็นสูตรน้ำตาลน้อยนะครับ สูตรน้ำตาลน้อย เรื่องวิตามินซีเนี่ย อ๋อตัวนี้เขาบอกว่าเป็นน้ำมะนาว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็สำหรับคนที่กำลังลดน้ำหนักนะครับก็สามารถกินได้ตัวนี้ก็อยู่ที่ราคาสิบห้าบาทเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเรามาลองชิมกัน อืม ตัวเนี้ยจะออกเปรี้ยว แต่เปรี้ยวไม่เท่าตัวแรกแล้วก็ หวานน้อยกว่า คล้ายๆกับเครื่องดื่มชูกำลังรสมะนาวอะไรประมาณนี้ครับ ก็สำหรับตัวก็ยังให้ตัวแรกชนะอยู่นะต่อไปนะครับเป็นของ Double C นะครับตัวนี้นะครับ Double C ตัวนี้ อยู่ที่ราคาสิบห้าบาทนะครับ Double C ตัวนี้เป็นวิตามินซี สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาเขียนว่าเป็น ให้รสชาติที่เข้ากันระหว่างเลมอนและมะนาวมีกลิ่นหอมผสมผสานระหว่างผลไม้ ทั้ง สองชนิดนะครับ อืมครับอันนี้ก็เป็นเลมอนผสมมะนาวเหมือนกัน ตัวนี้ไม่ได้มีสูตรอะไรเป็นพิเศษนะครับ โอเคมาชิมกัน อืม แป๊บนึงนะ อืม ตัวที่สามเปรี้ยวที่สุดนะครับ อืม ตัวที่สาม อืม ตัวที่สามเนี่ย รสหวานจะน้อย จะน้อยที่สุดอ๋อตัวนี้จะน้อยที่สุด แต่ Double C เนี่ย รสหวานจะน้อยกว่าตัวแรก รสชาติจะเปรี้ยวมากกว่านะครับ อืม ก็ถือว่าอร่อยเหมือนกัน กินแล้วสดชื่นนะครับ โอเค ต่อไปตัวสุดท้ายนะครับ เป็นของยี่ห้อ Woody C Lock นะครับ นี่นะครับ Woody C Lock เป็นของพี่ Woody นั่นเอง เป็นเครื่องดื่มวิตามินซี สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวนี้เนี่ย ส่วนผสมเป็น ไม่ได้มีส่วนผสมของมะนาวหรือเลมอนเลยนะครับ ไม่ได้เขียนไว้เลยอะ่ะ แค่บอกว่าเป็นเครื่องดื่มวิตามินซีนะครับ ก็เดี๋ยวลองชิมกันนะครับ ตัวนี้ก็อยู่ที่ราคา สิบห้า บาทเหมือนกันนะครับ อืม ตัวนี้จะแปลกๆกว่าเพื่อนอ่ะ มันมีรส มันเป็นรสมะนาว แต่ก็รสชาติแปลกๆ เหมือนพวกเครื่องดื่มชูกำลังนะครับ อืม อืม ก็เปรี้ยวแต่เปรี้ยว ถ้าให้เรื่องความอร่อยนะครับ สำหรับตัว ตัว Cvit อันดับหนึ่ง ตัว Cvit นะครับ อันดับหนึ่ง ตัวที่สองก็คือ Double C Double C ได้ที่สองนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเปรี้ยวกว่า แต่รสชาติก็จะคล้ายๆกับ Cvit นะครับ ส่วนอันที่สามจะเป็นวิตอเดนะครับ วิตอเด ตัวนี้จะสำหรับคนที่ไม่ชอบความหวานนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะจะน้ำตาลน้อย ส่วนตัวนี้มันคล้ายๆแบบพวกเครื่องดื่มชูกำลังซะมากกว่านะครับ อันนี้ก็เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆ สำหรับใครที่มีความเห็นที่แตกต่างแล้วก็ชอบหรือไม่ชอบยังไงเนี่ย ก็สามารถแสดงความคิดเห็นมาใต้คลิปได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ถ้าใครชอบคลิปรีวิวแนวนี้และอยากให้ตัวรีวิวอะไรเพิ่มเติมนะครับ ที่หาซื้อได้ง่ายตาม เซเว่น อีเลฟเว่น เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิป แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง armtou Channel ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย